ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนะครับ KnomjeebKun เองเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาทำการเอา ดาวินชี ดาวินชีจับดาบครับ คือทำไมทำไมผมเรียกว่าดาวินชีจับดาบที่ไม่ได้จับคู่กันแล้วนะ เพราะว่าผม อ่าของคุณธนวิทย์ให้ผมยืมไอดีอ่าเอาดาวินชีมารีวิวเนาะก็ จับง้าวมาใส่ผมก็เลยแบบเออมันน่าจะดีน่าสนใจเหมือนกันเนาะ ก็เลยใส่เกียร์วันนี้ครับก็ใส่เกียร์อ่าดาบ คิจูมอนจินะครับของโคโลโบเดือนที่แล้วนะครับเป็นดาบที่แบบ เก่งอ่ะเออดาบเป็นดาบเก่งอ่ะเออก็มีพลัง status พลังโจมตีรวมอ่าลด cooldown skill เอ้ยลด cooldown Ranger แล้วก็อัตราโดนแน่นอนก็คือแบบ skill โดนแน่นอนอ่ะแต่ว่ามันไม่ขึ้นเอฟเฟกต์นะเห็นพี่ทีเคแกพูดอยู่แล้วก็ช่องกลางเป็นรถแรกแล้วก็เป็น เกียร์คริสต์มาสครับผมก็ปกติใช้แน่นอนอยู่แล้วเนาะ โอเค status ตอนนี้ก็ตีไอ้หกแสนเลือดสิบสองล้านครับ เลือดสิบสองล้านใช่หรอวะ ไม่ใช่ดิ เลือดล้านหนึ่ง <laughs> เลือดหนึ่งล้านนะครับโคตรเปาะเลยนะผมบอกเลยเปาะมากใส่เกียร์อย่างนี้แต่ว่า ผมขี้เกียจไปปรับอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยแบบผมไม่อยากเอาเนี่ยเนี่ยสลับ option ตรงนี้นะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะรีหาเจอไหมใช่ไหมล่ะผมเลยไม่สลับเนาะ โอเค มาดูที่ status status นะครับผม status ตัวมันค่อนข้างเก่าเพราะมันออกมานานแล้วมันออกมาได้สามสี่ปีแล้วมั้งนะครับ เอ่อโจมตีนะครับพลังโจมตีถ้า เอ่อเดี๋ยวนะร้อยสี่สิบอยู่ที่สองแสนหก max อยู่ที่ห้าแสนก็เก่า เลือดร้อยสี่สิบเลือดล้านสองนะครับ max สองล้านสามนะครับน้อยมาก โอเค มันด้วย skill กันนะครับ skill นะครับ skill หนึ่งนี้คือเป็น skill อ๋อ skill skill copy นะครับ skill copy ก็ที่สามร้อยจุดนะครับ cooldown ที่สิบเอ็ดวินะครับผม ส่วนมา skill buff นะครับ buff ต้านอะไรก็ buff buff ที่ดีเลย buff อ่ากว้างที่สี่ร้อยจุด cooldown สิบเอ็ดวิเหมือนกันนะครับ อ่าร่างนี่ผมแล้วแต่คนนะว่าจะใช้ร่างไหนผมผมชอบใช้แหละผมชอบใช้ร่าง ultra มากกว่านะครับ เพราะว่ามันยืนไกลนะครับเอามาปล่อยตัวรัวๆอะไรเงี้ย น่าจะดีกว่านะครับ โอเค ทำไมมีหลบหลีกหนึ่งวะ อ๋อไป up ใช่ปะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมโอเคเป็นรีวิวไปเอทดสอบ skill ที่ stage หลักกันก่อนเดี๋ยวนะครับ stage หลักนะครับอืมด่านที่สี่ร้อยกว่าๆนี่แหละ สี่ผมชอบด่านผมชอบรีวิวด่านนี้เนาะ โอเค โอเคมาจัดไปครับ อืม โอเคปล่อยมาปุ๊บ นี่นะ โดนแน่นอนปกติก็โดนอยู่แล้วนะ ปุ๊บบัฟ โดด บัฟ เออแบบก๊อปรัวๆเอ้ยก๊อปรัวๆนะเนี่ยเออถือว่าก๊อปรัวมากและตอนนี้คืออยู่กับเอลซ่าด้วยนี่น่าจะเก่งจัดๆเลยแหละ เออมีไอคุณธนวิทย์มีเอลซ่าด้วยไง ก็เลยแบบ อืม ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เพราะว่าเป็นตัวก๊อปปี้ไม่มีอะไรมากไปรีไปเล่นทีไปเล่นพีพีดีกว่านะครับเล่นพีพีเนาะ โอเค ผมจัดทีมมาทีมสีแล้วแหละ อืมตัวบินไม่ตีตัวบินไม่ตีนะครับ อืมทีมนี้โอเคลองเล่นกับทีมนี้แล้วกันนะครับ นี่นะผมจัดไปอยู่นะทีมสี่นะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะทีมสี่ผมเซตอะไรไว้ก่อนเนาะผมต้องเซตทีม โอเคทีม B ก่อน โอเค เอาเน็ตหมุน โอเคนะครับ น่าจะ ผมว่าน่าจะชนะง่ายๆเลยแหละผมแค่อยาก คือดาวินชีปกติก็แม่นอยู่แล้วแล้วแบบมาใส่เกียร์นี้น่าจะแม่นจัดๆเลยนะครับ อันนี้โยเกียร์มาจากเกียร์ไอชินจังนะครับ ชินจังก็ใส่เกียร์คิดมันไปก่อนนะลูก เออเอ้ยเอ้ยทีมคุณธนวิทย์เล่นดีขึ้นเยอะเลยอะแต่ก่อนนี่แบบ ใช่ปะแต่ก่อนผมเล่นไม่ได้สนุกขนาดนี้นะตอนนี้คือเกียร์ดีแล้วไงตัวดีเรนเจอร์ดีก็เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ อืม ผมเอามูเยลี่ออกนะเพราะว่ามูเยลี่ผมว่ามันซ้ำกับมันทับกับไออ่า อะไรวะ ฮิมาวารีผมเลยว่าออกเอาออกดีกว่าเอาตัวอื่นมาใส่น่าจะดีกว่านะครับประมาณนั้น อืมเอามาใส่น่าจะดีกว่าผมก็เลยเอาออกนะครับ เพราะถ้าลำนำสองตัวไปไปเล่นในโหมดไอ้นั่นน่าจะดีกว่าแต่ว่าถ้าใน พี พี ผมว่าใส่ตำแหน่งเดียวก็พอนะครับตำแหน่งมันทับกันเราต้องเลือกตัวไหนตัวหนึ่งเนาะ ตัวไหนตัวหนึ่งผมว่าเลือกฮิมาน่าจะดีกว่านะเลือกฮิมาวารีจะดีกว่า combo เพิ่มแร่หนึ่งไอหนึ่งพันจุดแล้วก็ได้มาต่อไปแล้วก็โทวะมาเล่นก็ได้ครับเอาโทวะมาเล่นเนาะ โทวะนี่เอาจระเข้ออกก็ได้นะหรือไม่เอาออกก็ได้นะครับตรงนี้ อืม เพราะว่าเซตหลังนี่ก็ให้เป็น combo ให้มันเป็น combo ไอตัดไอหันของผลิตแร่ธาตุนะครับผมนี่ก็ปกติมันก๊อปไม่อยู่แล้วผมก็เลยแบบ คือมันไม่ได้รีวิวอะแค่แบบเอาเอาดาวินชีมาใส่เงาเฉยๆไอใส่ดาบเฉยๆนะครับ เออดาวินชีมาใส่ดาบมันเลยไม่ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ เออมันเลยมันเลยไม่มีอะไรเท่าไหร่ผมก็เลยแบบไม่ได้โฟกัสนี่เท่าไหร่นะผมแค่แบบว่าผมพูดเรื่องประกอบรวมของทีมเพราะว่าทีมนี่ดีอยู่แล้วนะครับ ทีมรอบข้างดีมีเอลซ่ามันก็ reset ดีมีทีมตัว buff อะไรเงี้ยใช่ปะมีตัว buff ดีใช่ปะ buff ก็เจมืดก็คือแบบมันมีตัว buff อยู่แล้วมันก็เลยปกคือปกติก็ปกติมันก๊อปแม่นอยู่แล้วนะปกติมันก๊อปแม่นก๊อปดีอยู่แล้ว request นะ และมีพวกตัวนี้มาเสริมแล้วก็มีเกียร์ด้วยก็ ก็คือโหดเลยล่ะ ก็คือโหดเลยแบบ god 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 มากเก่งมากเลยแหละนะครับ อืมผมแนะนำถ้าถ้าคุณธนวิทย์ถ้าแบบ ผมว่ารีบอัพเวลก็ดีนะรีบอัพเวลบนทีมมันจะแบบไม่ง่ายสมมติกว่าเพราะมันจะปล่อยเลขได้เยอะกว่าแล้วอัพอัพอัพเวลเพื่อปล่อยเลขผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ อืมถ้าถ้ามาขนาดนี้ก็ผมว่าแบบขึ้นเวลสูงไปเลยดีกว่านะครับถ้ามาขนาดนี้ละนะครับผมว่านะสำหรับตัวผมนะผมว่าผมว่าขึ้นเวลไปเอาเกียร์อีกชิ้นหนึ่งมาใส่ให้ตัวแบบ พวกอันนี้ดีกว่านะครับอืม ลองพิจารณาดูครับลองพิจารณาดู อืมเพราะว่าผมว่าถ้าถ้าอัพเวลจะดีกว่าเนาะ ยังไงก็มาได้เอ๊ะ เอ๊ะเรารีวิวกับฟูไหม สนใจออกคลิปรีวิวไหมคลิปรีวิว ไอ ดี มีคลิปเดียวนะตอนเนี้ยเออมีคลิปของคุณ เอ็กซ์ ดี นะครับ เออมีแค่ของคุณ เอ็กซ์ ดี นะ ลองออกไหม <laughs> ลองออกสักครั้งไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม ปล่อยให้ไป โอเคกดแข่ง กดอมตะนะครับเออเพราะว่าทีมแบบเล่นง่ายจัดๆเลยเพราะอีกสักพักก็ไอ้นั่น max ได้ใช่ปะไอ้อะไรวะเจสสิก้าจะ max แล้วใช่ปะ อืมสองสามห้าใช่ปะ เจสสิก้า max ทีมก็โอ้ master สามชัวร์แล้วแหละนะครับ อืม master สามสบายสบายเลย โอเคทีมนี้เล่นง่ายมากๆเลยครับเพราะคือปกติดาวินชีมันก็ก๊อปดีอยู่แล้วแล้วก็มาเจอแบบเออรอบข้างดีด้วยก็ ก็ไม่ต้องดูอะไรก็แค่แบบดาวินชีใส่งานเล่นๆอ่ะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ใส่งานใส่ดาบอิจูมันจิเออใส่ดาบใส่ดาบ เออโอเคเลย ท่าสุดท้ายนะครับ อ่าทีมนี้แล้วกัน นะครับทีมนี้เลย อืมทีมผมกับทีมผมเยอะมากเลยทีมผมแบบ อืมถ้าผมต้องรอตัว collabo ดีๆป่ะ <laughs> เออคอนเทนต์ดองโรบี้อยู่ <laughs> ดองเขาเปิดนี่แหละดองเขาเปิดกาชานี่แหละครับเออดองเขามาเปิดแบบ collabo นี่แหละเนี่ยเนี่ยฮิมาวารีมันชนะดัตด้วยใช่ป่ะมัน ดัตมันธาตุไม้ฮิมาวารีมันธาตุไฟมันจะแบบนี่ไงลำนำติดง่ายกว่านะเออ ลำนำติดแล้วก็สบายเลยอะ ดัตดัตตัวมันเก่งอยู่แล้วเทพไม้ครับเทพไม้ ตัวเทพไม้อะ ก๊อปได้หรือลำนำวะน่ะเราดัดดัดดัดเราตอนเนี้ย ลำนำ มันลำนำหรือว่ามันก๊อปวะ โอเคน่าจะลำนำแหละเออเมื่อกี้มันตีติดดัดอยู่เกือบละเกือบละ เออ เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบเกือบเดี้ยงเหมือนกันทีมเรา โอเคน่าจะชนะไปง่ายๆนะทีมนี้แบบทีมจบ master สามอยู่แล้วใช่ปะตอนนี้จบ master สามปกติเลยใช่ปะ อืม โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ คือดาวินชีตัวมันดีอยู่แล้วครับตัวมันดีตัวมันก๊อปมันอยู่แล้วยิ่งใส่เกียร์ด้วยก็แบบ ก็คือก็ก๊อปง่ายก็ติดแน่นอนอ่ะเออแต่ว่าไม่รู้ว่าจะก๊อปคือแถวนี้ก็เกียร์เขาเขาก็ดีขึ้นเยอะกันทุกคนเนาะ โอเค นะครับสำหรับในการอ่าที่ผมลองเล่นคร่าวๆสามเกมเนาะ ก็รู้สึกว่ามันมันเล่นง่ายขึ้นนะผมเพราะว่าทีมรอบข้างมันเล่นดีอยู่แล้วคือดาวินชีก็แบบแทบไม่ต้องมาเล่นก็ได้นะครับเพราะว่าแบบทีมดีอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าแต่พอใส่นี้ก็เล่นดีขึ้นเยอะจริงครับเล่นเล่นดีขึ้นมากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับประมาณนี้แล้วนะผมใครที่ใครที่มีดาวินชีอยู่แล้วก็ลองเอามาใส่ได้ไม่ต้องจะเป็นต้องใส่ดาบอิจูมันจิก็ได้นะครับผมแค่ใส่แบบเกียร์คอนค่อนข้างก็แบบมันก็เก่งแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะคลิปอะไรเหมือนกันนะครับผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าผมจะพยายามทำให้ขึ้นสิพยายามลงคลิปทุกวันเพื่อ สี่ร้อย sub ในเดือนนี้นะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับคนที่กดไซไอ้กด subscribe อยู่แล้วนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ